มันคงไม่ท้าทาย ตกหลุมรัก
น้องจงจำหัวใจจงท่าทาให้
ไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ท่านผู้ว่าราช
ข่าวแล้วพอข่าวแล้วเดินก่อนย้อน ก็ได้รอนอยู่
ใจด้วยดีกว่าเชียงคานนะคะ
ละบาละข้าวยางเดิน โบกเดินกลมป่าพนาดอน ก็ได้รอนอยู่ละบาละข้าวยางเดิน นกกะลงกะลงเรือลนเก็บ เอาได้
มีบ่อน้ำโบราณ หรือว่าน้ำสร้างหลวงสำหรับอุปโภคบริโภคในลักษณะการสานพลังประชารัฐ จัดกิจกรรมต่อยอดตลาดประชารัฐตลาดวัฒนธรรมกิจกรรมตลาดโบราณ ย้อนวันวานไทยบ้านแฮ่รวมมากกว่า 50 รายการค่ะ สมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านชัยธวัช เนียมศิริท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
นะครับ เอาเป็นพิธีการนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ศิลปินเลยตามเลยแหละครับที่ได้ฟังเมื่อสักครู่แล้วก็ทาง ขึ้นกับบ้านกับเมืองได้อย่างจริงแท้แน่นอน งานคุณธรรมว่าทำมาสร้างงานมาสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับได้พบเห็นความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีของนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นงานที่สวยงามนะครับตามที่ว่านะครับเราอยู่ในช่วงวิกฤตนั่นก็คือวิกฤตของวิกฤตนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเสมอ วันนี้นะครับพอได้รับรู้ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำต่อไปอะไรสวยงามนะครับของศิลปะซึ่งมากมายแต่ว่านั่นเป็นการแสดงออกถึงนะครับ นิยามหรือความก็นึกอยู่ในใจเลยว่าโอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าหลังจากวันที่1นะครับกรากุมภาพันธ์5 เดือนเต็มๆตีซะว่าเดือนละ
3 2 1 คนอยู่นานสีสวยสี POA ท่านสสก็แต้มต่อแชร์อยู่นะครับผมต้องขอบคุณอย่างสูงจากบริษัท POA เป็นประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ผู้แทนจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับมอบที่ให้กับชุมชนบ้านแห่ เป็นประธานเป็นเยี่ยมนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านณัฐพลเรืองนำไพศาลนะครับผม ครับขอกราบขอบพระคุณท่านรองนายกจากชื่อนายเสงสุวรรณครับและ
โตหล่อกว่านี้อีกเยอะ ถ้าเกิดสถานีต้องเติมตรงนี้ไปอีกเยอะ
อยู่บนเวทีนะครับคือผู้ช่วย คือครับผม เรามา40 40 2ของสมาคมแล้วก็ไปเที่ยว
คือเขาจะแบบว่าชื่อ
เจ้าบอลแห่เจ้าคนเลย
ตามสคริปต์เลยนะคะที่รักขาเสียง
เก็บภาพผู้สาวเอาไว้ ชีวิตเปลี่ยนไป กลับมา
ช่วงนี้ครับ